สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี สองพันยี่สิบหก เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มที่โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสาม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาคริสตัลพาเลซจะพบกับเชลซี นิวคาสเซิลจะพบแอสตันวิลล่า เบรนท์ฟอร์ดจะพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ และเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีอาร์เซนอลจะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทั้ง สี่ คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลลาลิกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบเอ็ด เวลา ยี่สิบนาฬิกาแอตเลติโกมาดริดจะพบเรอัลมายอร์กา เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีบาร์เซโลนาจะพบเรอัลโอเบโด เวลาเที่ยงคืนครึ่งเรอัลโซเซดาดจะพบเซลตาบิโก และเวลาตีสามอาลาเบสจะพบเรอัลเบติส ทั้ง สี่ คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตหนึ่ง โปรแกรมฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสอง เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีซาสซูโอโลจะพบเครโมเนเซ่ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาอตาลันตาจะพบกับปาม่า เจนัวจะพบกับโบโลญญา เวลาเที่ยงคืนยูเวนตุสจะพบกับนาโปลี และเวลาตีสองสี่สิบห้าโรม่าจะพบกับเอซีมิลาน ทั้งหมดนี้ก็ถ่ายทอดสดทางทูพรีเมียร์ โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบเก้า เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคจะพบสตุตการ์ดและเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีไฟบวกจะพบ เอฟซีโคโลน ทั้งสองคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตสาม โปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบเก้า เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานองจะพบกับนิส เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีแบรสจะพบตูลูส ปารีส เอฟซีจะพบกับอองเช่ เมดจะพบกับโอลิมปิกลียง และเวลาตีสองสี่สิบห้าลิวจะพบกับสตาร์บุก ทั้ง ห้า คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบ เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีเทลสตาร์จะพบอาเซตอังมา เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโกนิงเกนจะพบฟอร์ทูนาซิทาร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้าเฟนูจะพบเฮลาเคิลและอูเทคจะพบสปาร์ตักเลตเตอร์ดัม โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบเก้า เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนาซิอองนาลจะพบลีโออาร์ฟเวลาตีหนึ่งฟามาริเคาจะพบทอนเดล่า เบนฟิก้าจะพบเอสเตล่า และเวลาตีสามครึ่งสปอร์ติ้งบราก้าจะพบอัลเวกา โปรแกรมฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสาม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาฮาร์ตจะพบเซลติก และเรนเจอร์จะพบดันดีเอฟซี โปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบเก้า เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีกาเซียมเตสจะพบคอนยาสปอร์ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาอันตันยาสปอร์จะพบเกนเคเบลจีลิเซสปอร์จะพบอันลันยาสปอร์ และเวลาเที่ยงคืนเฟเนเบเช่จะพบเกสเตเป้ โปรแกรมฟุตบอลเบลเยียมโปรลีกในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสอง เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรอยัลอันเวิร์ดจะพบชาเลลัว เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเก้งจะพบเซอร์เคิลบลุก เวลาเที่ยงคืนครึ่งอันเดอร์เลตจะพบเดนเดอร์ และเวลาตีหนึ่งสิบห้านาทีเมเชเลนจะพบเวสเตโล โปรแกรมฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบแปด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีอัลนัสมาจะพบอัลคาดิเซีย เวลาเที่ยงคืนครึ่งอัลริยัดจะพบอัลฮิลาลและอัลไฟฮาจะพบอัลฟาเต โปรแกรมฟุตบอลไทยลีกหนึ่งในวันนี้ก็เป็นนัดที่ สิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกานครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี จะพบกันจนบุรี เอฟ ซี ลำพูนวอริเออร์จะพบสุโขทัย เอฟ ซี เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที บีจีปทุมยูไนเต็ดจะพบอุทัยธานี เอฟ ซี และเวลา สิบเก้านาฬิกาเมืองทองยูไนเต็ดจะพบระยอง เอฟ ซี ทั้งสี่คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสองในวันนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบ เวลา สิบแปดนาฬิการาศีสลายยูไนเต็ดจะพบชัยนาทฮอร์นบิล ตราด เอฟ ซี จะพบปัตตานี เอฟ ซี เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเชียงใหม่ยูไนเต็ดจะพบกับแพร่ยูไนเต็ด และเวลา สิบเก้านาฬิกาโปลิศเทโร เอฟ ซี จะพบสงขลา เอฟ ซี ทั้งสี่คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบเก้า เวลา สิบเก้านาฬิกาพอร์ตสมัธจะพบเซาแฮมป์ตัน คู่นี้ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลลีกาสองของสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสาม เวลา ยี่สิบนาฬิกาอันดอร่าจะพบอูเอสกา เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีเออีบาจะพบอัลเมเรีย เวลาเที่ยงคืนครึ่งซาราโกซาจะพบคาสเตยอน และเวลาตีสามลาโคลุญญาจะพบลาซิงซันตาเด โปรแกรมฟุตบอลเซเรบีอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบเอ็ด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาซูเตโลอันโตจะพบกับปาโดวา และเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีคาตันเซโลจะพบกับซัมโดเรีย และโปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาสองของเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบเก้า เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีพาเดอร์บอลจะพบไพเซนมุนสเตอร์ เอลเวสแบกจะพบกับโบคุม และชาเก้ศูนย์สี่จะพบกับไกเซอร์สลอเทนนะครับ และนี่คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ